สวัสดีค่ะ ฉันครู Sopit Sopit channel ในคลิปนี้จะมาชวนเพื่อนทำแยมส้มโอ แยมส้มโอวัตถุดิบหลักมีเพียงสามอย่าง ส้มโอมีน้ำตาลและก็เกลือเล็กน้อยเท่านั้น เพียงแต่กรรมวิธีอาจจะซับซ้อนนิดนึงเพื่อไม่ให้ขม อันดับแรกเราต้องปอกส้มโอก่อน เอาแต่เนื้อ เราจะปอกเนื้อส้มโอนะคะ ส้มโอเราจะใช้ส้มโอพันธุ์อะไรก็ได้ค่ะ แต่อันนี้ที่มาทำให้เพื่อนชมนี้เป็นส้มโอพันธุ์เขาใหญ่นะคะ อันนี้ลูกตกเกรดค่ะ ลูกไม่โต แต่เนื้อเยอะนะคะเราพยายามลอกเนื้อเยื่อขาวๆออกให้หมดนะคะ เราก็จะได้เนื้อส้มโอแบบนี้นะคะ พอได้แบบนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะไปทำในขั้นต่อไปนะคะ เราแกะเรียบร้อยแล้วแบบนี้นะคะเราก็จะไปทำในขั้นต่อไปเลยค่ะ เราจะนำไปลวกก่อนนะคะ ก่อนที่จะใส่น้ำตาลค่ะ เราจะต้มน้ำเพื่อลวก พอน้ำเริ่มเดือดเราก็นำเอาส้มใส่เลยค่ะ นะคะ พอใส่ไปแล้วเดี๋ยวเขาจะแตก ส้มนี้ไม่เอาเม็ดออกให้หมดนะคะ ถ้ามีเม็ดเราจะต้มลวกประมาณ สี่ห้า นาทีพอนะเพื่อนนะ สี่ห้า นาทีพอ เพราะว่าถ้าต้มนานเดี๋ยวตุ่มน้ำเขาจะแตกหมดนะคะ แล้วเราก็ปิดไฟเลยค่ะ ปิดไฟแล้วเราก็จะเอาขึ้นจากน้ำนะคะ เอามาสะเด็ดน้ำหน่อยนึง อันนี้เป็นการลดความขมลงเล็กน้อยนะคะเพราะว่าปกติแล้วเนี่ยถ้าเราทานสดๆไม่ขมนะ ส้มพวกนี้ไม่ขม เพียงแต่ว่าพอไปแปรรูปแล้วเนี่ย เยื่อเนื้อเยื่ออาจจะมีรสขมเล็กน้อย เราเราจะใช้กระทะนี้ในกวนนะคะ ปริมาณไม่เยอะ ลูกเดียวค่ะ เราทำลูกเดียวนะคะ ส้มนี้หวานอยู่แล้ว เราจะใส่น้ำตาลประมาณสามช้อนก่อนนะคะ สามช้อนพูนๆค่ะ ใส่เท่านี้ก่อนเกลือประมาณครึ่งช้อนชาค่ะ น้ำไม่ต้องเติมนะเพื่อนนะ เพราะว่าเดี๋ยวน้ำใน ต่อมของส้มเนี่ยเขาออกมาจะเยอะเองค่ะ นะคะ ไม่ต้องเติม ถ้าใครชอบเปรี้ยวนะคะ ชิมแล้วไม่เปรี้ยวเติมน้ำตาลเอเติมน้ำมะนาวได้นะคะ แต่อันนี้เราไม่เติมน้ำมะนาว เพราะว่าส้มเรามีรสเปรี้ยวเล็กน้อยแล้ว เป็นแยมที่หวานนำค่ะ ไม่ได้เปรี้ยวนำนะ กวนไปเรื่อยๆนะคะ เนี่ยน้ำเขาออกมาเยอะเลยค่ะ เอาหวานตามชอบเลยนะ ฉะนั้นแล้ว ควรชิมค่ะ ว่าเราจะเค็มระดับไหน แล้วก็หวานระดับไหนควรชิมนะคะ มันเป็นอาหารที่เราชิมได้ ทำตามที่เราชอบ ตอนนี้เราจะเห็นว่า เขาเกือบใช้ได้แล้วนะคะ เกือบใช้ได้แล้ว แต่ฟองน้ำตาลเนี่ยยังใหญ่อยู่นิดนึงนะคะ เราจะให้เขางวดลงไปกว่านี้หน่อยนะคะ ให้ฟองน้ำตาลเล็กๆ เหนียวขึ้นอีกนิดนึงนะคะ เพราะว่าเราจะไม่แข็งทีเดียวค่ะ เพราะว่าเราทำเป็นแยม เวลาใช้เนี่ย เวลาทากับขนมปังหรือ เอาไป ทานกับไอติมเนี่ย จะได้ไหลได้ ตอนนี้ใช้ได้แล้วนะคะ น้ำเหลือน้อยแล้วนะคะ เราจะนำไปใส่ขวดเลยค่ะ ใส่ขณะร้อนๆนะคะ เพื่อที่จะเป็นการฆ่าเชื้อในตัว กวนเสร็จเรียบร้อยแล้ว เรามาใส่ร้อนๆเลยนะเพื่อนนะ เพื่อเป็นการที่ถนอมอาหารในอีกรูปแบบหนึ่งก็คือ ขวดถึงแม้เราจะฆ่าเชื้อมาแล้วนะคะ แต่พอมาใส่ร้อนๆเนี่ยจะเก็บได้นานขึ้น ดูเนื้อนะคะ ในแยม น่าทานไหมคะ สีสวยค่ะ เป็นสีธรรมชาติของเขาเลย ปิดฝา เก็บไว้ทานได้เลยนะคะ อันนี้ส้มลูกหนึ่งนะคะ ได้แค่นี้เองนะเพื่อน ได้ไม่เยอะนะคะ เพราะว่าเราได้กวนให้น้ำของต่อม ในน้ำส้มเนี่ย ในเนื้อส้มเนี่ยเขาระเหยออกไป เหลือไม่เยอะค่ะ เหลือแค่นี้นะคะ การแปรรูปของส้มโอ ในคลิปนี้ถ้าเพื่อนชอบ ลองทำทานนะคะ ลองทำทาน อร่อยค่ะ นะคะ สำหรับคนที่ทานขมได้ ขมไม่มากนะคะ ขมเพียงเล็กน้อยเท่านั้น นะคะ เพื่อนๆชอบ กดไลค์กำลังใจด้วยนะคะ กดแชร์พร้อมกดติดตามเพื่อที่จะพบกับการแปรรูปส้มโอในรูปแบบใหม่ของเราอีกค่ะ สำหรับคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ